ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาตามติดชีวิตของ ควานลิงนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ควานตาลนะครับมีสองชื่อนะครับผม วันนี้ อาจจะมาดูโบวี่นะครับไปอาบน้ำลงน้ำนะครับ ควาน ตาลนี่ มาเลี้ยงช้างให้ควานอ้วนนะครับเพราะว่าโบวี่นี่เป็นช้างของควานอ้วนนะครับผม
ครับ
ครับนี่ก็เดินทางมานะครับ จากอำเภอสตึกมาถึงที่บ้านทลาดก็ประมาณ10 กว่าโลนะครับผม นี่ครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับวันนี้ควานลิงจะ ไปจะไหนก็
โอเคครับขี่มอไซค์ออกหน้าเพิ่นเลยครับ
ออกหนาเพิ่นเลยเนาะ
ครับเพิ่นสิย่างตามเองครับ
ครับเดี๋ยวให้ควานลิงไปเอา มอไซค์ก่อนนะครับผม ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมว่า ควานคนนี้มีสองชื่อนะครับบางทีอาจจะผมจะเรียกควานลิงบ้างควานตาลบ้างนะครับผม ครับเดี๋ยว ควานลิงจะปล่อย ให้โบวี่ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ตามรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับผม ไปแล้วครับ โบวี่ก็ตาม ควานลิงมาเรื่อยๆนะครับผม เป็นช้างที่บอกง่ายสอนง่ายนะครับสาวโบวี่ของเรา วิ่งตามเลยนะครับ เขาจะรู้เองนะครับโบวี่ ว่าเขาต้องไปกินน้ำตรงไหนนะครับผมเพราะว่า เป็นความจำนะครับ ของเขาเองนะครับเพราะว่าเขาต้อง มากินน้ำอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับผม ตามมอไซค์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวควานลิงนะครับผม จะปล่อยให้ โบวี่ไปอาบน้ำเองนะครับให้กินน้ำเองนะครับผม ลงไป ข้างล่างนะครับผม นี่ก็จะเป็นท่าลงนะครับท่าลงน้ำ โบวี่จะกินน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยอาบน้ำนะครับชำระร่างกายนะครับผม เราจะเอาช้างทุกเชือกนะครับขึ้นมากินน้ำอยู่ที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นต้นน้ำนะครับผม ถ้าเราเอา ช้างไปกิน ปลายน้ำนะครับช้างก็จะไม่ค่อยกินน้ำนะครับเพราะว่า ช้างอาบน้ำตรงนี้แล้วมีมูลนะครับผมมูลไหลไป ที่ปลายน้ำนะครับผมช้างจะไม่ค่อยกินนะครับ เราต้องเอาขึ้นมากินต้นน้ำนะครับผม เป็นช้างที่นิสัยดีมากนะครับสาวโบของเรา นี่นะครับโบวี่ก็ แช่น้ำแล้วนะครับผม สงสัยจะเย็นมากนะครับผม นิ่งนะครับนิ่งนะครับตอนนี้ โบนอนลงเร็วโบ นะครับนิ่งแช่ก่อนนะครับเพื่อให้ ตัวเย็นก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องดอกเหมยนะครับ กำลังเอามากินน้ำเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ควาน ลิงนะครับผมลงไปขัดเนื้อขัดตัวนะครับผม ให้กับทางโบวี่สักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้คนขัดเนื้อขัดตัวนะครับผม นี่ครับ การเลี้ยงช้างนะครับต้องเอาใจใส่นะครับผม นอนลงแล้วครับ ล้างเนื้อล้างตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำหวานนะครับเพิ่งมาถึงนะครับผม กำลังกินน้ำอยู่นะครับ วันนี้ควานลอยไม่อยู่นะครับไปทำธุระนะครับผม เลยให้น้องทีมนะครับผม มาเอาช้างอาบน้ำกินน้ำให้นะครับผม สาวโบของเราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็จะได้กลับ ไปที่หลักนะครับเพื่อจะ กินหญ้านะครับเข้าหลักนะครับผม ไปแล้วนะครับผมโบวี่ ก่อนที่จะไปหลักนะครับผม โบวี่ก็จะทักทายพังพี่ดาวก่อนนะครับ ทักทายกันนะครับ ถ้าเป็นคนก็ อาจจะพูดกันนะครับผมนี่พูดกันแบบภาษาช้างนะครับผม เดินอย่างสง่าผ่าเผยนะครับสาวโบ ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับผม วิ่งตามควานไปแล้วนะครับผม ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินนะครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ